สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอความสำคัญของแคลเซียมในอาหารสัตว์นะคะ แคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยงทุกชนิด ทั้งในด้านโครงสร้างกระดูก การทำงานของระบบประสาท และกระบวนการเมตาบอลิซึมที่สำคัญค่ะ แคลเซียมมีความสำคัญกับสัตว์อย่างไรบ้าง หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง รองรับน้ำหนักและการเคลื่อนไหวของสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อและหัวใจ ช่วยในการส่งสัญญาณประสาทและการหดตัวของกล้ามเนื้อ สาม ป้องกันโรคกระดูกพรุนและความผิดปกติของกระดูกในสัตว์วัยสูงอายุ รักษาความแข็งแรงของโครงกระดูก แหล่งแคลเซียมในอาหารสัตว์นะคะ จากสัตว์น้ำอย่างเช่น ปลาเล็ก กุ้งและปูตัวเล็กที่สามารถกินได้ทั้งเปลือก เป็นแหล่งแคลเซียมที่ดี และกากปลา และผลพลอยได้จากอุตสาหกรรมประมงค่ะ ส่วนแหล่งแคลเซียมจากพืชนะคะ ได้แก่ ผักใบเขียวเข้ม เช่น ผักโขม ผักคะน้า งาดำและถั่วเหลือง เต้าหู้และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองค่ะ ปริมาณแคลเซียมที่สัตว์ควรได้รับ ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้สูงสุดครั้งละไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ และควรแบ่งให้สัตว์ได้รับในหลายมื้อเพื่อประสิทธิภาพการดูดซึมสูงสุด และปริมาณแคลเซียมที่สัตว์ควรได้รับก็จะขึ้นกับชนิดและวัยและสภาพร่างกายของสัตว์แต่ละชนิดด้วยค่ะ สัตว์อายุน้อยและสัตว์ตั้งท้องต้องการแคลเซียมมากกว่าสัตว์ปกติ ควรปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อกำหนดปริมาณที่เหมาะสมค่ะ